อ๋อ วิหารแห่งการชำระมลทินนะ โอ้วันนี้นะฮะ เรามาอยู่ในวิหารแห่งการชำระมลทินนะครับ แล้วกูจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถวิ่งได้นะครับ ถ้าวิ่งแล้วก็สปรินต์เราจะหมดนะ ต้องรอให้ ฆาตกร killer มาแถวๆนี้แล้วก็ออกไปจากแถวนี้ก่อนนะ นี่ไง แมวขึ้นด้วยเมื่อกี้ ตัวอะไรอ่ะ เหมือนเขาจะไปทางนู้นนะ เจ๊อีกคนหนึ่งอ่ะ ตอนนี้เพื่อนเราอีกคนหนึ่งโดนไปแล้วฮะ วิ่งไปทางนั้น โอเค มาช่วยเจ๊กปั่นดีกว่านะครับ เฮ้ย เพื่อนใจเย็นๆ ใจเย็นๆเพื่อน ใจเย็นนะ เรารู้ว่านายอ่ะ แข็งแกร่ง กดไม่โดนก็ช่างมัน ไม่ใช่ตัวตลกว่ะ เป็นเดอะไบต์ เอาแล้วผมทำไมคิดว่าตัวตลกวะ ผมเห็นตัวมันอ้วนๆอ่ะ ผมก็คิดว่ามันเป็นเดอะไบต์ เอ้ย ตัวตลก เดอะคาว ไม่ มาแถวนี้ มีเนื้อสกอริงปะเนี่ย อ๋อ เพื่อนล้มไปอีกแล้ว เพื่อนจุกไม่คมเลย ฮ่า ตาย ตายแน่ วิ่งฮะ วิ่งยาวเลย ชิบหาย ชิบหายแล้ว ว้าว โดนไปทีนึง ไม่มีไดฮาร์ด อ้าวโห โดนโห โอ้โห ทำไมไม่ตั้งใจเล่นน่ะ เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมต้องไปตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นอย่างเดียวเลยเหรอ เฮ้ย ตรงนี้วิวดีมากเลย แขวนกันทีละคน โอเคจ้า โดนแขวน3คนในเวลาสั้น โอเคโอเคโอเคจะตั้งใจละ จะไม่แหกปากโวยวายละ มันเฝ้าเครื่องนั้นเลยฮะเพราะเครื่องนั้นมันจะเสร็จแล้วไงมันก็เลยเฝ้านะครับเอาจริงๆนะ จะไปช่วยก็ได้มีไม้อยู่ตรงนี้เล่นได้ บอลลูไทม์โอ้เยี่ยมเลย โอ้ยวิ่งหลามาแล้ว โอ้โห อย่ามาโร โอเคปั่นต่อฮะปั่นต่อผมเจ็บแล้วปั่นไวนะฮะมันเป็น perk ของผมนะเจ็บแล้วปั่นไวขึ้นนะครับสังเกตสีเหลืองๆเนาะ เอาเสร็จเลยไหม ฮิวหินฮิ โอเค save เฮ้ยเพื่อนโดนอีกแล้วต้องไปหาเครื่องปั่นแล้วฮะ ตอนเนี้ย ตามมาเพื่อนตามมา เฮ้ย โอเควิ่งฮะ วิ่งไปปั่น มาปั่นสิ เพื่อนลมไม้ ลุกขึ้นมา เมื่อกี้อีกนิดเดียวก็เต็มแล้วนะ เพื่อนโดนรอบสองแล้วครับ ผมรอช่วยเพื่อนอยู่เนาะ มันวิ่งไวฮะต้องใจเย็นๆสำหรับตัว ดาไบ ใจเย็นใจเย็นมาละ โอเคเพื่อน ต้องซ่อมแล้วต้องซ่อมแล้วตอนนี้ต้องซ่อมแล้วทุกคนทำไมซ่อมอ่ะ แย่แน่ๆ แป๊บนึงขอฮิวเพื่อนก่อนนะฮะ ไม่มีใครเอาลูกดวงตามาเลยอ่ะ ไม่ดีเลยไม่มีใครเอาดวงตามาเหมือนมันจะมาแล้วนะ มาแล้วนะ ให้ฮิวก่อนได้ ฮิวฮิวฮิว เพื่อนใจเย็นเพื่อนไปแตะเครื่องละ ผมซ่อมต่อเลยละกัน ซ่อมต่อเลยแล้วกัน โอเค ซ่อมต่อ ซ่อมต่อ เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้ว โอเค ไปละ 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 เฮ้ย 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 พับอีกแล้ว โอ้ เพื่อนพับไม้บ่อยจัด โอเค ลากไปไกลๆ ผมจะซ่อมต่อเอง เอาเสร็จอะ เอาเสร็จอะ เนียนฮะ เนียนซ่อม โอเค เพื่อนลงไปแล้ว เอาเครื่องนี้ให้เสร็จเลยแล้วกัน โอเค เสร็จไปแล้วฮะ เหลือเปิดประตู เอาเพื่อนล้มฮะ โอ้ยแย่ละ โถเพื่อนขอโทษทีว่ะ เอ้ยเพื่อนมีทางหลัง โอเค ถือว่าก๊อกสองก๊อกสอง เปิดประตูดีกว่า เพื่อน อย่าไปปิดประตูนะ อย่าไปผิดประตูนะ มาผิดนี่ชีวิตจบสิ้นเลยนะ โอเคฮะ เปิดประตูเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย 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 นี่ นี่ แม่ แม่ เออ หนีรอดชีวิตครับ ฮ่าฮ่า ฮ่า easy ไปดูเพื่อนกันไหมอ่ะ โหได้แต้มมา โอ้โห เยอะนะ 20,000 เลยนะ เยอะมากเลย เป็นแต้มที่เยอะจริงๆ ผมก็แรง11อยู่ ไม่หายไปไหน แรง11เหมือนเคย เฮ้ย ยืนหน้าประตู เฮ้ย ประมาท ประมาทได้ โอเค นะครับ ผมยังไม่ได้ไอ้นี่เลยอ่ะ ข้ามหน้าต่างโดนไล่ล่าเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยนะครับ เกมเดียวมันสั้นเกินไปเนาะ มาอยู่กันในตาที่2นะครับ เหมือนว่าเขาจะเอาโมริมาด้วยนะครับ นี่นะ โมรินะครับ เครื่องเส้น เข้าโมริมาด้วยเนาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ ตอนนี้ผมเอาเดวิดคิงมาเล่นเนาะ ก็เป็นตัวโปรดของผมตัวหนึ่งเลยนะครับ ตอนแรกปกติเซตของผมจะเป็นอะดรีนาลีนนะ แต่อะดรีนาลีนผมเอาไว้ใช้เล่นกับเพื่อน แมวแมว โอเคตัวหายตัวนะครับเคาะไม่มีเสียงด้วย เยี่ยม มาจัดเต็มจัดเต็มมาก บอกเลยว่าจัดเต็มมาก ตัวนี้นะครับจัดเต็มมากเมกโทมัสของเราโดนไปแล้วทีหนึ่งจะเป็นยังไงฮะทำไมมันแมวตลอดเวลา เข้าใจแล้วทำไมแมวตลอดเวลา โอ้ย Nope. ยังได้อยู่ โอ้ตายอ้อโดนดึงหลังโอ้โห เฮ้ยทำไมมันตามผมไม่ตามเม็กอ่ะ ก็ว่าอยู่มีเสียงอะไรดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตามหลัง บ้า no ดีม ช่วยด้วยมันจัดเต็มมากเลยตอนเนี้ยจัดเต็มมากเลยนะ เคาะไม่มีเสียงด้วย add-on ระดับ เทพเลยนะ add-on ระดับมหากาพย์ เพื่อน <laughs> เอ้ยขอบคุณมากสตีฟ นี่วิ่งตามสตีฟไปเลยฮะ สตีฟไมค์ครับ ฮิวดิ ก็ว่าอยู่ทำไมมันมองตลอดเวลา อย่างนี้นี่เอง <laughs> ก็ว่าทำไมมันมีเสียงเหมือนคนกำลัง หายใจแปลกๆนะฮะ ก็รู้เลยว่า มันอยู่ข้างหลังเรานี่เองไงในขณะนั้นเองไง jump scare แล้วมันเคาะไม่มีเสียงด้วยนะ ระดับสุดยอดมหากาพย์เลย นี่ไงมีส่วนร่วมในการปั่นไฟ โอเคเราจะตามสตีฟไปสตีฟเขาเล่นเป็นนะ เอ้ยเดวิดคิงอีกคนโดนไปแล้วฮะ โอเคแล้วมันออกยังไงวะ เอ้ยกล่องเราต้องมีกล่องด้วย ถ้าไม่มีกล่องแล้วก็เราอาจจะตายก็ได้นะเฮ้อเฮ้อผมยอมรับเลยว่าผมกากมากการเล่น Dead by Daylight แต่ว่าทำไมถึงมาเล่นก็อยากเล่นนะทำไมอ่ะ กูอยากเล่นนะกูไม่ต้องการเล่นเก่งกูต้องการเล่นให้มันสนุกแค่นั้นแหละ แล้วเพื่อนหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยสตีฟ โอเค perk ระดับสุดยอดของเรานะครับเพื่อนเอาตาดวงตายมทูตมาด้วย แล้วมันเฮ้ยออกทางไหนเนี่ย กูหลงเลยนี่ เพื่อนเอาดวงตายมทูตมาด้วยนะครับ โอ้แย่ละ โอ้ ตกใจหมด โอเคไปซ่อมหนีซ่อมดีกว่าหาเครื่องครับ ผมว่าหนีมาซ่อมดีกว่าเนาะเพราะว่าเกมมันจะไม่จบเอาเลยครับ ถ้าปล่อยไว้แบบเนี้ยทีมเราจะไม่ได้ซ่อมแล้วเราก็จะแพ้จะตาย เจ็บกันหมดเลย เอ้ยสตีฟโดนไปแล้ว ไอ้แล้วเครื่องมันอยู่ไหนหมดอ่ะโอ้อยู่ตรงนี้แล้วกูเดินผ่านเนี่ยนะโอ้กลางแจ้ง <laughs> โฮ เอาไม้หายหมดเลยเออเอาไม้หายหมดเลยเออ เอาไม้หายหมดเลยเออเอาติดเอาติดดิ เอาตายดิเอาไม้อยู่ตรงนี้เอามองไม่เห็นตาบอด <laughs> ไม่ต้องสืบเลยว่าตานี้เป็นยังไง ไม่โดนอีก มาตั้งใจ skill check ไม่ทันละตาย <coughs> โถ่เอ้ย โอ้ป่าหลบภัย แม่ เป็นเดวิดคิงอีกแล้วจะมีอะไรอีกไหมหนอ โอเคสวัสดีสวัสดีอุ้ยเกิด4คนพร้อมกันอย่างนี้ก็แจ๋วสิครับ ปั่นไฟดีกว่าฮะ ปั่น3คน3เท่า ปั่นกับเมกโทมัสนะครับถ้ามีแมวมาผมจะวิ่งทันทีนะ มันน่ากลัวมากเลยได้รู้ไหมโอเคตอนนี้ต้องชนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวปืน เฮ้ย ล้มอย่างรวดเร็วเลย เร็วมากเลยใหญ่ เร็วมาก อ้าวอย่าเป็นเราโอ้ย น่าเกลียดน่ากลัวตัวระบาดนี่ไงมาดิวางไม้แล้วเนาะ นี่วางไม้ปัดเลยเนาะ นี่ไงมาดิมาดิ เอาดีครับมาดีครับ นี่ไงโดดแรงด้วยโดดแรงด้วย ปัดเลยปัดดีกว่า เบื่อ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  ปัดดีกว่าเดี๋ยวไม่เป็นเดี๋ยวเป็นภาระให้เพื่อน ไม่ไงกดไม่โดนสักที โอ้เมื่อวานสงสัยใช้ skill จุไปใน stream VTuber ใน Facebook ไปแล้วนะครับ <laughs> โอเค แม่ ปั่นไฟโคตรนาน เฮ้ยมีบาร์บีคิวปะเนี่ย บาร์บีคิวพริกหยวก ไม่อยู่หรอกใครจะไปอยู่ตรงนั้นวะ ก็เดินกลับแล้วมองไม่เห็นกูด้วย เยี่ยม เยี่ยมมาก โอเค จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จอีกเครื่องแล้วมองไม่เห็นแล้วสิฮ่าฮ่า นี่ เสร็จ โล่งมาก โล่งมาก มีแววจะตาย เอ้ยเพื่อนแกะโทเทมไฟว่ะ เยี่ยมมากเพื่อนเยี่ยมมากเยี่ยมยอดจริงๆโอเค ผมเปย์มาโอเค เพื่อนพังโทเทมแล้วนะเหมือนมันจะต้องไป ทางที่โทเทมโดนพังนะครับ แล้วเครื่องมันหายไปไหนหมดวะ มันแมปมันเล็กหรือว่าผมตาบอดมองไม่เห็นเครื่องเอง น่าจะตาบอดมองไม่เห็นเองนะ <laughs> สวัสดีเพื่อนสวัสดี แม็กโทมัสมันจะโดนยิงนะ โดนยิงเข้าที่หน้าไง ตรงกลาง ตอนนี้ต้องรอดอะ ตอนนี้ยืนหน้าประตูไม่ได้เพื่อนฮิวให้ไหมอะ เพื่อนโดนฮะฮิวช้ามากอะ โอ้ย VIP เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยทำไมอยู่ยืนเฝ้าอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ย มือเฝ้าเลยเหรอ อ๋อไม่ได้เฝ้าตกใจตกใจ แต่ใครจะช่วยล่ะ ฮ่าคงไม่มีหรอก ไม่ซ่อมดีกว่าฮ่าฮ่าโดนไปแล้ว ไม่มีบอลลูทาร์ปก็ยีแหละฮ่าฮ่า ไม่โดนอะไรวะซ่อมซ่อมซ่อมจิ้มไฟจิ้มไฟไม่โดนอีกอะไรวะ เอ้ยกดผิดเผลอไปกดโทษทีเพื่อนขอโทษขอโทษจังใหญ่หลวงเมื่อกี้มือหนักเกินเผลอวางมือไปตอนไอ้นี่ไง เมื่อกี้ปวดมือไปวางมือแรงเกิน เอ้ยเพื่อนโดนยิงนี่ไงสีเหลืองหนองออกเลยเห็นไหม <laughs> โคตรทุเรศเลย น่ากลัวน่าเกลียดจะอ้วก หนองโดนยิงทีเป็นหนอง เอ้ยเพื่อนล้มตรงไหนอ่ะโอ้ใกล้ๆเลย นี่ไงใกล้ๆดีใกล้ๆไงใกล้ๆไงแต้มปั่นไฟผมสูงสุดแล้วเนี่ย มาดูกันว่ามันจะพาเพื่อนเราไปตรงไหนนะฮะ เฮ้ยเครื่องนั้นที่ผมปั่นเอาไว้นี่หว่า เฮ้ย โอ้ โอ้ Holy shit มองไม่เห็นด้วยเยี่ยม ปั่นต่อไม่รอแล้วนะโอ้อยู่ใกล้ๆเลยอยู่ใกล้ๆเลยเอ้ยไกลมากสถานการณ์ใกล้มาก ใกล้ใกล้สุด สุดยอด โอ้นี่มันระดับ 4D โอ้ ล้มกันสองเลย เฮ้ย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  ไปช่วยต่อได้ไม่ได้วะ ว้าไปแล้วไปแล้ว โอ้ โห เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ฮ่าฮ่าหมอไม่เห็นละสิ เอ้ยจอไม่ดีแน่จอไม่ดีแน่แน่จอไม่ดีแน่แน่เลยอ่ะ นี่ไง จอไม่ดีเหรอ จอไม่ดี จอ5 บาทเหรอ แอบที่เดิมดิ รออะไร เฮ้ย ไม่มองข้างหลังหรือ ไม่เห็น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 จงไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นอย่างนั้นเหรอเปิดตู้ด้วยไม่อยู่หรอกไม่อยู่หรอกแค่เดินมาแล้วก็เดินกลับแค่นั้นแหละ โอ้เย้ โอเคจริงๆผมไปแทงให้เพื่อนได้นะแต่ขี้เกียจ ไม่อยากตาย เพราะเรื่องแบบนี้ โอ้เอ้ยผมแทงไม่ได้ดิผมมีแค่นี่ มีแค่ไอ้ นี่เท่านั้น โอเคประตูอยู่ไหนไม่รู้ เข้ามานี่ก่อนเพื่อน Come on come on come on come on ฮิวดิ โอเค แล้วประตูมันอยู่ไหนวะ เพื่อนเฮ้ย อย่าบอกนะเฮ้ยประตูโอ้โหอยู่ตรงนู้น ประตูอยู่ตรงนู้นนะครับ วิ่งไหม ฆ่าเพื่อนไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะเพื่อนตายแล้วเหรอ โอเค <laughs> โอเคระหว่างนี้ นี่ไง นี่ไง สูงสุดแล้วแต้ม วิ่งกลูกันไปเลย วิ่งกลูกันไปเลย มาดิมาดิ กระโดดข้ามนี่ไง เฮ้ยเพื่อน ใหญ่ใช่ไหม เฮ้ยมันงอนหนีไปแล้ว โอเคไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายไม่ได้ทำ quest เลย <laughs> ไม่ทำ quest เลยอ่ะเศร้าใจ <laughs> โหชนะ แพ้หนึ่งตาโอ้ quest ไม่นี่เลยอ่ะไม่โดนไล่ล่าไงแอบอย่างเดียวโอ้ยแต่แต้มได้เยอะมากเลยนะ ได้13,000เลยเอ้ยมาดูอันนี้กัน อุ้ยแต้มผม rank 10แล้วอุ้ยทุกคน rank 10แล้วเฮ้ยสุดยอดยอดจริงๆเยี่ยมเยี่ยม rank 10แล้วโอ้โหแบบทองแดง โอเค นี่ได้13,000เลยหน้าแต้มอ่ะได้เยอะมาก rank 10แล้วอ่ะครับ <laughs> อ้าวโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอทั้งหมด10ไลค์พอนะครับ อ๋อเขาแรง16ไงก็เลยไม่ค่อยเก่งไม่เป็นไรแต่ก็โอ้โหทำเกือบแย่เหมือนกันนะ <laughs> ถึงจะแรง10อะแต่ฝีมือก็แรง20นะ <laughs> โอเคไปละบาย